ทุกคนเคยได้ยินเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรไปหาผู้เป็นพ่อ แล้วอ้างตัวว่าเป็นลูกสาวเพื่อไปขอยืมเงินไหมคะ เหตุการณ์นี้เป็นยังไงลองฟังจากเรื่องจริงคลิปเสียงนี้ดูค่ะ
ฮัลโหลพ่ออยู่ไหน
พ่อเดินอยู่ข้างนอก
อ๋อไม่หนูโทรหามีเรื่องจะให้ช่วยแป๊บหนึ่ง
อ้าวว่ามา
ออกมาเอาของไงแล้วเงินมาไม่พอว่าจะขอยืมพ่อก่อน
โอ้เอาที่เท่าไรลูก
มันพ่อมีถึงหมื่นไหม
มี
มันขาดอยู่สามหมื่นแปดไง
โอเคสามหมื่นแปดเดี๋ยวพ่อโอนให้นะ
เดี๋ยวหนูเอาบัญชีให้เพราะว่าเดี๋ยวหนูให้พ่อโอนจ่ายให้เลย
เฮ้ยใช่ลูกสาวจริงนะ
<laughs> ใช่หนูอยู่ร้านเขาแล้วไงลืมเอาโทรศัพท์โอนตังมา
หนูเกิดวันที่เท่าไหร่ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลพ่อได้ยินไหม
หนูเกิด หนูเกิดวันที่เท่าไหร่
อ้าวพ่อจำไม่ได้เหรอ
อ้าวแล้วยืนยันตัวตนหน่อยสิว่าใช่จริงอ่ะ
อ้าวโอ้โหพ่อไม่เชื่อหนูขนาดนั้นเลยเหรอ
กลัวเป็นคอลเซ็นเตอร์
<laughs> ก็เดี๋ยวกลับบ้านไปถ่ายให้ดูพ่อจะคุยกับเจ้าของร้านเขาไหมล่ะ
ไม่หนูเกิดวันที่เท่าไหร่
คุณพ่อใช้ไหวพริบทำให้รอดจากมิจฉาชีพที่อ้างตัวว่าเป็นลูกสาวได้ เพราะถามหาวันเกิด หรือจะเรียกว่ารหัสลับจากผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นลูกสาว แล้วลูกสาวก็ไม่สามารถบอกได้ ในความเป็นจริงแล้วรหัสลับที่เป็นวันเกิด อาจจะง่ายต่อการคาดเดาของมิจฉาชีพ เพราะปัจจุบันข้อมูลพื้นฐานอย่างวันเกิดเบอร์โทรศัพท์ หรือแม้แต่บัตรประชาชน อาจจะอยู่ในมือของขบวนการพวกนี้แล้วก็เป็นได้ มาดามเลยอยากจะฝากหลักการการตั้งรหัสลับของครอบครัว เพื่อไม่ให้มิจฉาชีพเดาทางได้อย่างเช่น ไม่ควรมีแค่คำถามเดียว เลือกคำถามที่ไม่ใช่ความรู้รอบตัว แต่ควรถามเกี่ยวกับของที่อยู่ในบ้าน เพราะคนในบ้านเท่านั้นที่จะรู้คำตอบ อย่างเช่นคำถามที่บอกว่า แมวตัวแรกของครอบครัวนั้นชื่ออะไร หรือจะเป็นการหลอกถามคำถามที่บ้านเราไม่มี อย่างเช่น รถยนต์ที่บ้านสีอะไร แต่จริงๆแล้วบ้านเราไม่มีรถ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ด้วยความห่วงใยทุกคนจากมาดามตูนค่ะ